อ้าวเป็นไงคนในประเทศ
โอ้
เจ๊หนูไม่เอาโอ้โหสะพายเป้ด้วยไปไหนมา
คนในประเทศ
ไปต่างประเทศมาสิ
โอ้
จะ
ย
ไปเมืองนอก
บอกคนในประเทศ
เดี๋ยวไปยังไงมีมาแค่เนี้ย
ไปเมืองนอก ไปเมืองนอกเดี๋ยวนี้ประเทศนี้เอาเป้ไปใบเดียวก็พอเพราะว่าไปเช้าเย็นกลับก็ได้วันหนึ่งไปหลายเที่ยวก็ได้
ฮะ
โอ้ย
ต่างประเทศต่างประเทศ
เจ๊ เจ๊เจ๊
ตกลงไปเล่นอะไรที่ปอยเป็ดหรือเปล่า
เสียไป30,000 ไม่ใช่ไม่ได้ไป
โอ้ย ไปไหนมา
ไปปีนัง แค่ชั่วโมงกว่าๆนะชั่วโมงครึ่งเลยภูเก็ตไปครึ่งชั่วโมงนั่งเครื่องนะ
บินแป๊บเดียว
จึงถึงเลยมีอะไรมากมายที่นู่นที่นี่พูดแล้วอยากกลับไปอีกเลยทีเดียว
จริงๆจริงๆอันนี้น้องก็ยอมรับเหมือนกันเพราะว่าปีนังน่าเที่ยวจริงๆค่ะเพราะว่าเพิ่งไป
ทำไมอ่ะ เธอรู้ได้ไง
มาเหมือนกันไปมาเหมือนกันจริงๆต้องบอกว่าสมกับเป็นเมืองมรดกโลกจริงๆเจ๊ไปดูว่าที่หนูไปเป็นยังไงเชิญค่ะ
ไหนเล่ามา
เดี๋ยวนี้จะเดินทางไปต่างประเทศก็แสนจะสะดวกสบายนะครับ ยิ่งไปกับสายการบินแอร์เอเชียด้วยแล้วก็บินคุ้มคุณภาพครบจริงๆนะครับอ๋ออาหารบนเครื่องก็แซ่บมากอร่อยมากคุณผู้ชมขอบอก
ไม่อยากจะเมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะปกติเวลาเดินทางด้วยแอร์เอเชียเนี่ยรถเมล์จะต้องสั่งอาหารมาก่อนล่วงหน้าเพราะว่าประหยัดกว่าและที่สำคัญมีเมนูให้เลือกหลากหลายด้วยนะคะแล้วก็ยังบริการเสิร์ฟก่อนใครอย่างวันนี้เนี่ยปิดท้ายด้วยเมนูนี้เลยค่ะข้าวเหนียวมะม่วงบอกได้คำเดียวเลยว่า <gasps> ฟิน
ของขึ้นชื่อเขาเลยนะครับคุณผู้ชมข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย <laughs> ว่าแต่เธอเนี่ยนิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินเลยนะหมวยเล็ก จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่เมืองปีนังประเทศมาเลเซียนะครับปีนังเป็นเกาะเล็กๆที่คนไทยรู้จักแล้วก็ได้ยินชื่อกันมาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็ยังโดดเด่นมากในเรื่องของสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสและด้วยความสวยงามของตึกรามบ้านช่องนี้เองนะครับที่นี่จึงถูกพูดว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดอีกเมืองหนึ่งแล้วก็เป็นเมืองสุดชิคที่เน้นศิลปะที่จะซ่อนตัวอยู่ตามถนนทั่วเมืองเลยแหละครับ
ถนนนี้เรียกว่า Armenian Street ค่ะ
Armenian Street
เขาจะนิยมมาถ่ายรูปถ่ายภาพค่ะ เพราะว่าปีนังเนี่ยหลังจากที่ได้เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ ก็มีฝรั่งคนหนึ่งนะคะ หรือว่าชาวลิทัวเนียนะคะ
ค่ะ
เขาก็เป็นนักวาดอะค่ะนะคะ มาปีนังก็ถูกใจแล้วก็มาวาดภาพตามซอยต่างๆนะคะ อย่างเช่นด้านหลังของเราก็จะมี รูปที่เขาเรียกกันว่ารูปพี่น้องนะคะ พี่กับน้องค่ะ ปั่นจักรยาน
ไปตามโรงแรมก็จะมีเป็นแบบลายแทงเลยทีเดียวจะมาเดินหารูปตามนี้ก็ไปตามจุดต่างๆเขาจะมีบอกในแผนที่แล้วนะคะ
มาเดิน street art ที่ตัวเมืองจอร์จทาวน์แห่งนี้นะครับสิ่งที่คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับเพราะจะมีภาพวาดและก็งานศิลปะซุกซ่อนตามตรอกซอกซอยอยู่หลายจุด แล้วอย่าลืมแวะเวียนเข้าไปเดินในตึกชิโนโปรตุกีสด้วยนะครับเพราะบางห้องเขาก็เปิดเป็นร้านให้นักท่องเที่ยวได้แวะกินแวะเที่ยวเช็คอินของอร่อยๆกันอีกด้วยแหละครับ
ตึกราบ้านช่องร้านเครื่องร้าน ค้าต่างๆเขาแต่งแบบว่าทุกร้านน่ารักแล้วก็มีสไตล์หมด มีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากลูกจันทร์อย่างเช่น
อันนี้ค่ะ อบแห้งค่ะ อบแห้ง
กินได้เลยไหมคะอันนี้
กินได้เลยค่ะ
เมนู
อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เนื้อลูกจันทร์
เอาไปต้ม แล้วน้ำที่ต้มได้ก็ทำเป็นน้ำลูกจันทร์อันนี้ก็คืออันที่ต้มแล้ว แต่ว่ามันออกรสเปรี้ยว
ค่ะ
อันนี้กินแล้วชุ่มคอมากค่ะ ขายยังไงคะ
กล่องหนึ่งนะคะ 3 ริงกิตค่ะ 30 บาทค่ะ
30 บาทค่ะ
ชุ่มคอกันแล้วนะครับ จะพาคนรักเรื่องการถ่ายภาพมาชื่นใจกันต่อที่ The Camera Museum ปีนังนะครับอ๋ออย่าลืมพก Air Asia Boarding Pass มาด้วยนะครับ
เพียงแค่คุณผู้ชมนำ Air Asia Boarding Pass เนี่ยมาแสดงก่อนที่จะซื้อตั๋วเข้าชม คุณผู้ชมจะได้ลดไปเลยนะคะ 30% อ๋อลืมบอกไปค่ะว่าหมดเขตสิ้นปีนี้แล้วนะคะ เรียกว่าชีวิตดีดีประหยัดแล้วก็ประหยัดอีกค่ะ
ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมกล้องโบราณกล้องวินเทจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ซึ่งกล้องบางตัวเนี่ยมีอายุมากกว่า 100 ปีเลยทีเดียวนะครับ จากชุมชนคนอาร์ตจะชวนไปเที่ยวทะเลปีนังกันต่อนะครับ จะพามาดูที่พักผ่อนหย่อนใจของคนปีนังกันต่อที่ย่านบาตูเฟอร์กี้ ที่นี่จะแน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวรวมถึงคนปีนังเองด้วยนะครับ นับเป็นสถานที่ holiday ที่ยอดนิยมของคนที่นี่เลยแหละครับ
มาค่ะ พาคุณผู้ชมมาดู Night Life ของที่ปีนังเขาใช้ชีวิตยังไง
ย่านนี้ชื่อว่าบาตูฟริกี้ค่ะค่ะ
เป็นย่านที่อยู่ติดแบบว่าริมทะเล แล้วก็มีโรงแรม
ค่ะ
5 ดาว โรงแรมเยอะแยะคอนโดอะไรขึ้นเต็มเลย
ใช่ค่ะนักท่องเที่ยวชาวยุโรปฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะก็จะนิยมขึ้นมาเที่ยวที่นี่หรือว่าคนสิงคโปร์นะคะมานอนสัก2-3คืนพักผ่อนที่นี่ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ จริงๆ อารมณ์เหมือนพัทยาไหมคะ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันค่ะ
เหมือนนะหนูว่าเหมือนพัทยา
ตัวตลาดก็จะเป็นเพิงๆ ตั้งอยู่ริมถนน แต่ว่ามีความยาวกว่า 1 กิโลเมตรเลยนะครับ มีทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ของที่ระลึก แล้วก็มีขนมถังแตก <laughs> นี่มันถังแตกบ้านเราจริงๆด้วยคุณผู้ชม
เป็นเมนูที่แบบว่าปีนังเขาก็แบบค่อนข้างจะแบบชอบ
ฮิต
ต้องลองเขาเขียน must try ถ้าเป็นที่กรุงเทพก็คือถังแตก ที่นี่เรียกว่าอะไรคะ
ที่นี่เรียกอาปุมบาเละ
อะปอมบาเละอะปอมบาเละ
ค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็น crispy หน่อยก็คือกรอบๆค่ะ
กรอบ เลือกหน้าได้จะใส่กล้วยใส่ชีสใส่โอริโอใส่อะไรมีหมดไมเลิงไมโล banana ครบ ถังแตกนิ่มกว่าเยอะค่ะ อันนี้เป็นแนวแบบกรอบกรอบทั้งอันนะคะอันนี้5 ริงกิตก็50 บาท
แน่ทำหน้างง ถึงแพงแต่อร่อยก็โอนะครับหมวยเล็กครับ มาปีนังเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเรื่องอดไม่มีของกินเลยนะฮะ เพราะเขามีอาหารขายกันทั้งวันทั้งคืน มีตั้งแต่ราคาถูก 40-50 บาทไปจนถึงราคาหลักพันอย่างเมนูกุ้ง lobster เอยอูเนื้อตัวใหญ่ๆเอยนะครับ ก็สามารถเลือกกินได้ตามสภาพเงินในกระเป๋าเลยครับ
อยากจะมาทานอาหารแบบกิ๊บเก๋ เป็นแบบเหมือนร้านข้าวแกงอะแต่ว่ามีไอเดียเก๋ๆมาร้านนี้เลยค่ะ D Happy ปกติถ้าเป็นที่เมืองไทยอะข้าวแกงก็จะตักแบบนี้เฉยๆใช่ปะคะแต่อันนี้แบบอยากจะทำให้มันสะดวกมากขึ้น ก็เลยเซตออกมาเป็นกล่องแบบนี้เหมือนติ่มซำให้คนที่มากินเนี่ยสามารถมาเดินเลือกเองได้ มีป้ายราคามีสีติดอยู่แล้วไปเดินดูป้ายได้ค่ะ แต่ละสีจะมีบอกราคาเลยว่าอันเนี้ยกับข้าวอันเนี้ยราคาเท่าไหร่แล้วเดินหยิบแล้วก็ไปนั่ง เดี๋ยวเขาไปคิดเงินง่ายด้วย
เห็นนะฮะ ถ้าบ้านเราเอาไป adapt ใช้ก็เก๋ดีนะครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ 1 วันที่ปีนัง ใครยังไม่เคยไปรีบไปซะนะครับ เชื่อเลยว่าคุณเนี่ยจะหลงเสน่ห์เมืองเล็ก ๆ แห่งนี้แน่นอนเลยละครับ
อย่าลืมชมกันต่ออาทิตย์หน้านะยังไม่หมดค่ะพี่แค่นี้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มอาทิตย์หน้ายังมีต่อนะคะจะพาไปชิมทุเรียนปีนังเขาบอกเลยว่าเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบกินทุเรียนมากๆห้ามพลาดเด็ดขาด
อิจฉา ค่ะ
แต่คงไม่ใช่สวรรค์สำหรับเจ้
ยินดีค่ะ
ทำไมอะคะ
เจ้ไม่กินทุเรียน
เดี๋ยวเขากินเป็นฤดูชอบขนาดไหนเจ๊เล่าให้ฟังเจ๊ก็ไปมา
อ๋อเหรอ
อืม
เจ๊ขึ้นหมวยเล็กลงอย่างนี้ดีกว่าคลาดกันนิดเดียว
อ๋อเอาใครที่ชอบกินทุเรียน
เขา มีร้านอาหารเหมือนเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วมีเก้าอี้นั่งใช่ไหมเขาเป็นร้านทุเรียนแล้วมีเก้าอี้นั่งเปิดมาแล้วจกกินจกกิน ริมถนน
เยอะมากจริงๆพี่
ริมถนนเป็นแล้วไม่ชอบแบบแข็งๆชอบแบบปลาร้า
ทุกที่เลยอะ
เจ๊ไม่ไป
มันหอม
คือ ของเขาเป็นแนวนี้ต้องเป็นแนวนี้
เจ๊ ไม่ขอไปเรื่องของทุเรียนได้ไหมหมายถึงว่าไม่ได้รังเกียจนะแต่เผอิญเป็นคนไม่กินทุเรียนแล้วยิ่งกลิ่นมันแบบมันก็จะทำให้เราปวดหัวเอาอย่างนี้ถ้าไปเรื่องทุเรียนก็ใครจะไปซอยทุเรียนก็ไป
ไม่ชอบ
ก็ไป
แต่สำหรับเจ๊จะไปตามรอยนางงามจักรวาลของไทยค่ะ คุณอภัสราหงสกุลจบ high school ที่ปีนังค่ะ
อยู่ที่นั่นเรียนที่นั่น
เนื่องจากว่าในยุคก่อนๆเนี่ยเวลาเราจะส่งหมายถึงว่าคนมีตั
หลาน
ลูกหลาน
งจะส่งลูกหลานไปเรียนภาษาเนี่ยก็จะส่งไปที่ปีนังค่ะ
งั้นสัปดาห์หน้ามาดูกันว่าหมวยเล็กจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกในปีนังนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีที่ได้เดินทางไปเมืองซีอานประเทศจีนกับแอร์เอเชียค่ะ
โพลิพัทจัดให้